เหล็กไวเมดเลือกใช้ยังไงราคาเท่าไหร่เดี๋ยวให้น้องแอมเล่าให้ฟังค่ะก่อนอื่นเท้าความให้คุณผู้ชมฟังเหล็กไวเมดแบบนี้นะคะเขาใช้เป็นเหล็กกันร้าวเวลาเราเทพื้นถนนเนาะน้องแอมเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ทีนี้มันจะมีหลายความหนา3 มิล4 มิล6มิลเลือกใช้ยังไง
หลายความหนา ใช่ค่ะ ตัวเหล็กไวเมดนะคะจะมีหลายประเภทมากเลยค่ะแต่ถ้าทางร้านแนะนำของเราเริ่มต้นที่2มิล8หน้ากว้าง2เมตรยาว25เมตรนะคะอันนี้สำหรับปูพื้นบ้านได้ทั่วไปเลยสำหรับรถปิกอัพหรือว่าแค่ภายในบ้านแค่นั้นพอ
ลงจอดรถ
ลงจอดรถได้
เอา 2.8 ขึ้นไป
ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่
ราคาเริ่มต้นที่630บาทค่ะ
ทีนี้มันจะมี4 มิลด้วย
4มิลแบบแผ่น
แบบแผ่น
ตัวนี้หน้ากว้าง2เมตรยาว5เมตรนะคะสำหรับงานที่รถบรรทุกหนักๆอย่างเช่น6ล้อหรือ10ล้อตัวนี้เริ่มต้นที่255ค่ะ
รถบรรทุกใหญ่
ใช่ค่ะรถบรรทุกใหญ่
ทีนี้เห็นด้านนี้6 มิล
6มิลตัวนี้ ใช้สำหรับงานราชการได้ทั่วไปเลยค่ะตัวนี้มีมอก.ราคาตัวนี้จะอยู่ที่535ค่ะ
ก็ใช้คำว่าเป็นเหล็กกันร้าวนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เหล็กรับแรงอย่างที่หลายๆคนเข้าใจบางคนเข้าใจว่าอุ้ยเทพื้นตั้งเบิ่มเลยทำไมใช้เหล็กเส้นเล็กๆจังก็คือจริงๆแล้วอ่ะเขาเอาไปป้องกันการร้าวของด้านบนผิวคอนกรีตนะคะก็ใช้ตัวนี้ได้เลยเลือกใช้ตามที่พื้นเรารับน้ำหนักได้เลยเนาะน้องแอมเนาะแต่ถ้าใครเลือกไม่ถูกนะคะก็ให้มาหาน้องแอมได้เลยที่ไหนคะน้องแอม
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ร้านพงศิริค้าไม้ค่ะอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีค่ะ